โอ้โหพุทราลูกเบอเริ่มเลยแบบนี้เก็บได้ทั้งวันเลยล่ะค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสาอธิบุญญาโชคมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะคะสุดสัปดาห์นี้ดูเหมือนว่าอากาศจะเริ่มแปรปรวนแล้วค่ะจากที่หนาวก็จะอุ่นขึ้นนะคะแต่ขณะเดียวกันภาคใต้จะมีฝนหนักคลื่นลมแรงเลยทีเดียวค่ะตรวจสอบข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่มีประกาศเตือนมาด้วยนะคะรวมไปถึงโมเดลจำลองสภาพอากาศ windy ดอท คอม จะสังเกตอุณหภูมิค่ะสีเขียวนี่คืออุณหภูมิค่อนข้างเย็นนะคะโดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิค่อนข้างเย็นเพราะฉะนั้นต้องยังคงระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีขณะที่ภาคใต้นะคะจะมีมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดมาบริเวณภาคใต้จุดดังกล่าวนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นแล้วก็ทะเลคลื่นสูงด้วยดังนั้นต้องระมัดระวังในการเดินเรือโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างเนี่ยห่างฝั่งออกไปนะคะคลื่นจะสูงราวๆ สองถึงสาม เมตรเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะคาดการณ์กันล่วงหน้านับจากวันนี้จนไปถึงวันที่สามสิบมกราคมเลยค่ะภาคเหนือภาคอีสานนะคะอากาศจะหนาวเย็นค่ะมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิในช่วงระหว่างนี้นะคะอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศายอดดอยยอดภูหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณหกองศาค่ะดังนั้นต้องทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอเกษตรกรงดตากพืชผลการเกษตรแล้วก็ระวังเปียกชื้นเพราะฝนส่วนอากาศจะแห้งลมพัดแรงให้ระมัดระวังอัคคีภัยด้วยนะคะภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นมีหมอกในตอนเช้าค่ะอุณหภูมิในช่วงนี้จะสูงขึ้นเล็กน้อย หนึ่งถึงสาม องศามีฝนเกิดขึ้นบางแห่งค่ะเกษตรกรระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกปากดูดและหนอนช่วงนี้เริ่มเข้าหน้าแล้งค่ะเกษตรกรควรใช้วัสดุคลุมหน้าดินป้องกันน้ำระเหยเอาไว้ด้วยนะคะ ส่วนภาคใต้ค่ะฝนลดลงค่ะตกร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่นะคะทะเลอ่าวไทยตอนล่างจะมีฝนมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะคะก็ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงด้วยส่วนฝั่งอันดามันคลื่นค่อนข้างที่จะสงบนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีในช่วงสุดสัปดาห์นี้กันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะพุทราเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีวิตามินซีสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโอกาสดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรดิฉันถือโอกาสไปเก็บพุทราก่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ไปเลยจ้าน้องตาย เดี๋ยวไล่เก็บเลยนะไล่เก็บทุกต้นที่อยู่ตรงนี้ อืม